สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นอยู่ตี้บ้านปงสนุกนะเจ้า กะถ่ายตี้ จะมาถ่ายหื้อท่านผู้ชมผ่อเนาะ นี่จะเป๋นดงหอ เขาฮ้องว่าดงหอนะเจ้าเนี่ย จะเป๋นศาลปู่ดงหอของปงสนุกนะเจ้า ของบ้านปงสนุก กะเฟิร์นก็มากะ สีแลงๆ หน้อยนึ่งนะเจ้า เนาะ อันนี้เฟิร์นจะยืนอยู่หน้าดงหอนะเจ้า กะทางเส้นนี้ก็จะไปอำเภอจุน เนี่ย ทางเส้นนี้ก็จะไปออกพดเวียงลอปู้นนะเจ้า นี่จะเป๋นทางเข้านะเจ้า ทางเข้าของดงหอนะเจ้า กะล้อมรอบกะจะมีหมู่บ้าน หมู่บ้านเต็มแต๊ดนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นสองบ้าน ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู่น รวมกั๋นนะเจ้า เป๋นสองฝั่ง เฟิร์นก็จะถ่ายหื้อผ่อเนาะ เจ้า ก็ล้อมรอบ ก็หนทางก็มีคนเตียวไปเตียวมาอยู่ เพราะว่าเป๋นหมู่บ้านเนาะ ตะกี้เฟิร์นถามเขาบ้านหลังนั้นนะเจ้า คือเขาบอกว่าตรงนี้จะเป๋นดงหอของสองหมู่บ้าน จะเป๋นศาลเจ้านะเจ้า อันนี้เขาฮ้องว่าสะพานสายรัก สายใยรัก ก็เป๋นสะพานสองฝั่งนะเจ้า สองฝั่งสะพานอี้เต๊อะเนาะ เนี่ย ก็ทางนั้นก็หมู่บ้านล้อมรอบนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นสะพาน เจ้า ก็ตรงนี้ก็จะเป๋นดงหอของศาลปู่เนาะ ก็ระยะทางเข้ามากะ เนี่ย ก็บ่ไก๋เต้าใดนะเจ้า ก็ประมาณ ถ้าท่านผู้ชมผ่อก็บ่เต้าใดเนาะ เฟิร์นก้าวมานี่ก็ประมาณเมตร เนี่ยเจ้า จะเป๋นดงหอของสองฝั่ง ของสองฝั่งคลอง เป๋นศาลนะเจ้า ล้อมรอบก็จะเป๋นคลองเนาะ ก็จะเป๋นคลองน้ำ อันนี้ก็เขาก็จะไปไว้เป๋นในครัว ต้อนรับศาล วันอะหยังอะ วันตี้เขามีศาล โอ้ ตั๋วต่อ ตั๋วต่อเจ้า เฟิร์นบ่เข้าไปละ ตั๋วต่อ มีตั๋วต่อ ขอเจ้าตี้เจ้าทางแล้วเด้อนะ อย่ามาเยียะกั๋นเด้อนะ เนี่ยเจ้า ก็มีตั๋วต่อตวยเนาะ นี่ก็เขาก็มาเยียะกั๋นเมินแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋น พวกก็ดูเนื้อตี้นักอยู่นะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นในครัว ในครัวไว้ เขาไว้ทำกับข้าว สำหรับต้อนรับ เป๋นดงหอ ดงเลี้ยงปู่ เขาฮ้องว่าดงหอนะเจ้า เนี่ยก็จะมีสะพานอยู่ตรงปู๊นกะ มีแม่น้ำเนาะ โอ้ย เย็นสบาย คนเดินเข้ามาในนี้เย็นจ้ะ เจ้า ก็มีเป๋นสองหมู่บ้าน ล้อมรอบรวมกั๋นนะเจ้า ก็สงบร่มเย็นอยู่นะเจ้า อ๋อ ทางเส้นนี้มีหมู่บ้านแหมเส้นนึ่ง เนี่ยเจ้า ก็จะเป๋น เนี่ยเนาะ จะเป๋นศาล เจ้า วันนี้เขายังบ่เปิดค่ะ สาธุ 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 มันบ่แม่นวันเลี้ยงเนาะ ก็เนื้อตี้ก็กว้างอยู่นะเจ้า อันนั้นจะเป๋นอันเก่านะเจ้านะ อันเก่า ศาลเก่า ตี้ว่าเขาเยียะแล้วเขาหันหน้ามาทางนี้กะ เขาก็เลยมาสร้างตรงนี้ใหม่นะเจ้า ชาวบ้านก็จ้วยกั๋นเนาะ เทพื้น แล้วก็สร้าง สร้างใหม่ เป๋นสองหมู่บ้านรวมกั๋นนะเจ้า ปุ้นน่ะ เนื้อตี้ก็ไปพดปุ้นนะเจ้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นดงหอ เขาฮ้องดงหอ ดงหอปงสนุก เขาฮ้องกั๋นจะเยียะ ก็ตะกี้ก็ถามแม่นั่นมาละ เขาบอกมาว่าสองหมู่บ้านจะเป๋นดงหอของสองหมู่บ้าน เจ้า เปิ้นพาอ้อมเนาะ พาเดินดูรอบๆ เนาะ ว่าเป๋นจาใด ก็ต้นไม้ก็ใหญ่อยู่ก็หลายปี๋แล้วนะเจ้า แต่ศาลนี่เขาเพิ่งสร้างได้ 5-6 ปี๋ แต่ก่อนต้านจะอยู่ปุ้นนะเจ้า เนื้อตี้ก็กว้างอยู่ แต่พอปุ้นนะ ปุ้นก็จะเป๋นในป่านะเจ้า เนี่ยเจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตี้ดงหอนี่นะเจ้า ดงหอบ้านปงสนุกนะเจ้า เสียงนกเนาะ ก็ธรรมชาติ ธรรมชาติดีดี สุดปุ้นนะเจ้า ปุ้น เนื้อตี้ สาธุ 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 เจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเน่อเจ้า วันนี้สาวเฟิร์นคนพะเยาก็จบอยู่ตี้ดงหอบ้านปงสนุกนี่เน่อเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชม จะใดก็กดติดต๋ามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า